เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนคนรักการปลูกต้นไม้ แถมเสริมดวงเพื่อรับทรัพย์หรือเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ ว่าต้นไม้เหล่านี้จะช่วยเสริมดวง เรียกทรัพย์ และเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่อยู่อาศัยอีกด้วยนะคะ และคลิปนี้ต้นไม้มงคลที่คนไทยนิยมปลูกก็จะมีมากมายหลากหลายชนิดนะคะ คือจะมีทั้งที่เป็นไม้ยืนต้น ไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะมาแนะนำต้นไม้มงคลที่เป็นทั้งไม้ประดับและไม้ผลที่รับประทานได้ จะมีต้นไม้มงคลอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยนะคะ ต้นที่1 ต้นมะยมนะคะด้วยชื่อมะยมตามความเชื่อโบราณ เชื่อกันว่าการปลูกมะยมไว้หน้าบ้านหรือในบริเวณบ้าน จะทำให้มีคนนิยมชมชอบ รักใคร่ มีชื่อเสียง ไม่มีคนคิดร้ายหรือเป็นศัตรูนั่นเองนะคะ ทั้งนี้การปลูกต้นมะยมควรปลูกไว้ทางทิศตะวันตกค่ะ เพื่อช่วยเสริมดวงและช่วยป้องกันวิญญาณร้ายผู้ผีปีศาจนะคะ มนต์ดำไสยศาสตร์ และยังช่วยให้แคล้วคลาดจากคดีความทั้งหลายได้อีกด้วยนะคะ นอกจากความเชื่อแล้ว มะยมยังออกผลมาให้เราได้รับประทานได้อีกด้วยนะคะ ส่วนวิธีการปลูกต้นมะยมก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงนำเมล็ดพันธุ์ของมะยมนะคะที่สมบูรณ์ มาลงปลูกในดินร่วนซุย ดูแลรดน้ำ เช้าเย็นนะคะ และก็ตั้งต้นมะยมให้โดนแสงแดดเท่านี้ค่ะ ต้นที่2 ต้นขนุนนะคะ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะตามความเชื่อของคนโบราณบอกกันว่าการปลูกต้นขนุนจะทำให้ผู้อยู่อาศัยได้รับการสนับสนุน มีคนคอยอุปการะอุดหนุนจุนเจือ คอยให้ความช่วยเหลือ มีคนสรรเสริญ สามารถป้องกันอันตรายและคนใส่ร้ายป้ายสีได้ค่ะ ซึ่งหากบ้านไหนคิดจะปลูกต้นขนุนแล้วก็ควรปลูกต้นขนุนไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะดีที่สุดนะคะ โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนลงมือปลูกต้นขนุนค่ะ และควรปลูกในวันจันทร์หรือวันพฤหัสจะดีที่สุดนะคะ ต้นที่ 3 ต้นกล้วย คนไทยสมัยก่อนจะนิยมปลูกต้นกล้วยไว้ในบ้านกันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถนำส่วนต่างๆของต้นกล้วย ทั้งหัวปี ลำต้น ใบ และผล มาทำประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยนะคะ เรียกได้ว่าปลูกต้นกล้วยหนึ่งต้น ใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นเลยค่ะ ทั้งยังมีความเชื่อกันว่า กล้วยจะช่วยให้การทำงานราบรื่น คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็จะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยนะคะ และจะนิยมปลูกต้นกล้วยไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านค่ะ ต้นที่ 4 ต้นทับทิม ทับทิมเป็นผลไม้มงคลที่ควรหามาปลูกไว้ในบ้าน เพราะเป็นต้นไม้ที่สื่อถึงการเกิดของชีวิต และความอุดมสมบูรณ์นะคะ เราจึงนิยมนำต้นทับทิมมาปลูกไว้ในบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในบ้าน และยังมีการนำใบของทับทิมมาพรมน้ำมนต์ให้แก่คนในบ้าน หลังกลับจากการเดินทางไกล หรือกลับจากงานศพนะคะ อีกทั้งยังมีการนำทับทิมไปประกอบในพิธีต่างๆ เช่น พิธีแต่งงานของชาวจีนนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ และการปลูกต้นทับทิม จะนิยมปลูกโดยการเพาะต้นกล้าจากเมล็ด ต้นทับทิมจะชอบน้ำปานกลาง คือรดน้ำเพียงสัปดาห์ละ 3 ครั้งก็พอนะคะ และใส่ปุ๋ยปีละ 2 ครั้งก็เพียงพอค่ะ ต้นที่ 5 ต้นมะขาม การปลูกต้นมะขามไว้ภายในบ้าน เชื่อกันว่าจะทำให้ผู้อยู่อาศัยเป็นที่น่าเกรงขาม น่ายำเกรง และทำให้ผู้คนชื่นชอบ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันคดีความการทะเลาะเบาะแว้ง และวิญญาณภูตผีปีศาจได้อีกด้วยนะคะ ส่วนการปลูกต้นมะขาม ขอแนะนำให้ปลูกไว้ทางทิศตะวันตกค่ะ ต้นที่ 6 ต้นมะม่วง การปลูกต้นมะม่วง นอกจากจะให้ร่มเงาแล้ว ยังออกผลแสนอร่อยมาให้เราได้รับประทานกันอีกนะคะ และมะม่วงยังเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่มีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ ว่าจะทำให้ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านเกิดความร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และยังช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นมารังแกรังควานหรือใส่ความเราได้อีกด้วยค่ะ ส่วนการปลูกต้นมะม่วงก็ควรปลูกไว้ทางทิศใต้ของบ้านนะคะ ต้นที่7นะคะ คือต้นไผ่ค่ะ ต้นไผ่เป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เชื่อกันว่ากอไผ่จะทำให้คนในครอบครัวเกิดความปรองดอง สามัคคีกันไม่แตกแยกรักใคร่กัน และต้นไผ่ยังเป็นต้นไม้ที่อ่อนตามลมนะคะ จะทำให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ถ้าเราปลูกไผ่สีสุกจะช่วยให้สมาชิกในบ้านประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง และมีความสุขกันทั่วหน้าอีกด้วยนะคะ เพราะชื่อของไผ่สีสุกจะไปคล้องกับคำอวยพรที่ว่ามั่งมีสีสุขนั่นเองค่ะ และตามตำราฮวงจุ้ยของคนจีนแล้วนั้น จะบอกไว้ว่าต้นไผ่เป็นสัญลักษณ์ของความสง่าเหนือธรรมชาตินะคะ หากเราปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับผู้อยู่อาศัย ให้เป็นคนมุ่งมั่น ตั้งใจจริง มีสติปัญญา มีความเอื้ออารี และความกตัญญูรู้คุณค่ะ การปลูกต้นไผ่ก็ควรปลูกไว้ริมรั้วบ้านนะคะ หรือบริเวณที่โล่งกว้าง เพื่อให้ต้นไผ่ได้แตกหน่อเจริญงอกงาม และก็ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ เพื่อให้ต้นไผ่ได้รับแสงแดดยามเช้าค่ะ สำหรับใครที่อยากจะหาต้นไม้มาปลูกเป็นไม้ประดับในตอนนี้นะคะ ก็คงพอจะเป็นไอเดียให้กับทุกๆคนที่สนใจจะไปเลือกหามาปลูกตามแต่ละชนิดที่เราต้องการนะคะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อแบบไทยโบราณเรานะคะ ก็จะมีทั้งปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ หรือจะเป็นต้นไม้ที่นำผลมารับประทานก็ได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านและทุกคนในครอบครัวของเราอีกด้วยค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนพบกับความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ